การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท แต่งตั้งและมอบสายสะพายอันทรงเกียรติแก่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แต่งตั้งและมอบสายสะพายอันทรงเกียรติแก่ทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และประจำเขต ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานคร และทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬาประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และประจำเขต ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ก็กราบสวัสดีค่ะ เบญจากัลยาวินัยนะคะ ถือลิขสิทธิ์ Miss Tourism World และ Miss Tourism World Asia นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ผู้สนับสนุนให้เกิดกิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาทุกคนนะคะ ที่มาในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ตอนหนึ่งปีเราจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนปัจจุบันเรามีทั้งหมดเนี่ย หก ปีแล้วนะคะ ก็หนึ่งจังหวัดจะมีหนึ่งคน แล้วก็หนึ่งเขตของกรุงเทพมหานครก็จะมีหนึ่งคน ดังนั้นจะมีทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนต่อปีนะคะ ซึ่งปัจจุบันต้องกราบเรียนว่า หก ปีเรามีเกือบ หกร้อย กว่าคนแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีทูตเยาวชนเพิ่มเติมมาเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและการกีฬานะคะเพื่อให้เกิดต้องบอกว่าประเทศไทยต้องแสดงความยินดียินดีว่าประเทศไทยประสบความสำเร็จสำเร็จในด้านการท่องเที่ยว ด้วยเพราะโลกโซเชียลด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็ด้วยเพราะน้องๆที่กลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ที่กระตุ้นการท่องเที่ยวเหล่านี้กลับไปทำหน้าที่ที่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติและก็สังคมนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนโครงการดีๆของเรามาโดยตลอดค่ะ ก็จริงๆต้องกราบเรียนว่าด้วยตั้งแต่ภารกิจปีแรกนะคะ สิ่งที่น้องๆต้องทำคือคนอื่นอาจจะเรื่องของการความสวยความงามการพัฒนาบุคลิกภาพ แต่ของเราเนี่ยจะกระตุ้นทางด้านการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในโลกโซเชียลอย่างยกตัวอย่างเช่นเวลาการ train นะคะ เราก็จะสอนเรื่องของการตัดต่อการถ่ายทำทำคลิปวิดีโอ แล้วก็ล่าสุดนะคะ บริษัทน้องใหม่ เอ็ม ที เอส จี เรามาทำร่วมกันกับ TikTok Thailand นะคะ เพื่อต้องกราบเรียนว่ากระตุ้นทางด้านการประชาสัมพันธ์และการขายสินค้าบนโลกออนไลน์ เพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจที่เจริญเติบโตก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นตามแพลตฟอร์มที่ต้องบอกว่าอินเทรนด์ตามกระแสปัจจุบันค่ะ
ครับผมเองนะครับนายชำนาญศรีสวัสดิ์นะครับเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับชื่นชมนะครับคณะจัดงานที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆเหล่านี้ โลกทุกวันนี้นะครับ <clears throat> โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับหรือ TikTok ที่เห็นกันหรือใน Facebook ใน Instagram ต่างๆผมว่ามีอิทธิพลนะครับต่อ กำลังซื้อนะกำลังใช้จ่ายก็ประชาสัมพันธ์แล้วโดยเฉพาะนะครับคณะผู้จัดได้ทำ Miss Tourism ขึ้นมาเนี่ยด้วยภาคท่องเที่ยวเองเราก็รู้สึก เขาต้องขอขอบคุณเลยนะครับว่าน้องๆเหล่านี้ส่วนใหญ่เก่งมี follower เยอะแยะมากมายนะครับสามารถช่วยประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดตัวเองหรือในเขตตัวเองนะครับซึ่งมั่นใจเหลือเกินว่าในอนาคตเนี่ยน้องๆเหล่านี้จะประสบความสำเร็จนะครับ ก้าวไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์หลักของประเทศได้ดีทีเดียวเป็นการส่งเสริมนะครับให้เกิดการท่องเที่ยวยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเป็นการช่วยเติมเต็มตามนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเราจะเป็น Tourism Hub นะครับเราจะเป็น World Class Destination การที่น้องๆได้มีส่วนร่วมเหล่านี้นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและยินดีครับ
ก็ดิฉันสมประสงค์สัจจาภิมุขนะคะเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้จัดแล้วก็น้องๆที่ได้รับรางวัลนะคะซึ่งเป็นตัวแทนการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยกันโปรโมทเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นการ นำให้เกิดรายได้ให้กับประเทศมากเป็นอันดับต้นๆเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ น้องๆของเราเนี่ยครับได้ ผ่านการคัดเลือกโดยวิธีการผ่านคุณสมบัตินะครับที่ เราได้มีการวางกรอบไว้นะครับเนื่องจากว่าเราเป็นลิขสิทธิ์ระดับโลกก็คือ Miss Tourism World จากประเทศอังกฤษนะครับเราได้ถือสิทธิ์ในการเป็นผู้จัดการประกวด Miss Tourism World Thailand และ Miss Tourism World ในเอเชียทุกประเทศนะครับเราต้องการที่จะเปลี่ยนรูปแบบ การประกวดเป็นรูปแบบใหม่เพราะฉะนั้นเราด้วยด้วย ระบบการจัดการของเราที่ฉีกทุกกฎของการประกวดเราก็เลยได้รับสิทธิพิเศษจากผู้ถือสิทธิ์ในประเทศอังกฤษนะครับให้เป็นคนจัดการในการวางแผนระบบที่แตกต่างจากประเทศอื่นๆด้วยเป็นการเฟ้นหา ทูตการท่องเที่ยวทูตการกีฬาประจำจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับแล้วก็ด้วยความที่เราได้รับ โอกาสนะครับจากท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในการให้สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวนะครับ ในการเป็นเจ้าภาพร่วมในการเฟ้นหาทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาประจำห้าสิบเขตห้าสิบคนกรุงเทพมหานครร่วมด้วยในทุกปีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกลไกของเราก็เลยมาการมาปรับเรื่องของคุณสมบัติต่างๆที่แตกต่างจากกองประกวดอื่นนะครับที่ไม่ได้มุ่งเน้นแค่ความสวยงามบนเวทีแต่มุ่งเน้นเรื่องของความสามารถความรู้ความสามารถ ของตัวน้องๆจะสังเกตเห็นผู้รับ ที่ได้รับการคัดเลือกที่มาทำรับตำแหน่งนะครับที่ท่านประธานได้ให้เกียรติมาเป็นผู้แต่งตั้งในวันนี้นะครับแต่ละท่านก็จะมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของที่ ที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆนะครับจะเห็นว่าจะเป็น เป็นคุณหมอนะครับเป็นทันตแพทย์เป็นวิศวกรเป็นสถาปนิกนะครับแล้วก็เป็นนักร้องนักแสดงนะครับที่มีชื่อเสียงก็ก็เยอะนะครับรวมถึงเป็นผู้ประกาศข่าวหรือพนักงานภาครัฐและเอกชนมีนายทหารมา
อืม อืม
ระดับ กลางก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้น คุณสมบัติของเราต่างๆเนี่ยที่มุ่งเน้นก็คือการเป็น มีคุณสมบัติที่เป็นผู้หญิงไทยนะครับที่ เกิดที่ ยังไม่ ยังเป็นโสดนะครับยังยังไม่ได้จดทะเบียนแล้วก็อายุ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบแปด ปีส่วน ถ้าอายุเกินกว่านั้นเราก็จะพิจารณาเป็นรายๆเนื่องจากว่า น้องๆเหล่านี้ครับนอกจากมีความสามารถด้านออฟไลน์ความสามารถทางซอฟต์พาวเวอร์แล้วยังมีมีความสามารถแล้วก็มีผู้ติดตามเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในโลกออนไลน์ด้วยด้วยเหตุตรงนี้นะครับก็เลยทำให้มีเรื่องของการตรวจสอบนะครับคุณสมบัติอื่นๆอย่างเช่นไม่ทำผิดกฎหมายไม่เกี่ยวข้องยาเสพติดนะครับไม่โพสต์เกี่ยวกับเว็บการพนันแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะไม่ใช้วาจาที่ไม่สุภาพนะครับในสื่อต่างๆเพราะฉะนั้นน้องของเราเนี่ยได้ผ่านการตรวจสอบของคณะกรรมการเนี่ยมาพอสมควรแต่ว่าที่สำคัญแล้วเนี่ยน้องต่างๆเนี่ยครับจะต้องใช้ความรู้ความสามารถที่ที่มีอยู่ของแต่ละคนนะครับมาทำให้เกิดประโยชน์แก่สังคมแก่ประเทศไทยโดยเฉพาะ ในส่วนของเรื่องของเชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวนะครับแล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้ให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีแล้วก็แต่งตั้งรวมถึงคณะกรรมการของ ทางสภา อุตสาหกรรมด้วยนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านแล้วกราบขอบคุณผู้มีเกียรตินะครับ
อืม
ทุกคนก็มีศักยภาพทั้งนั้นเลย
ไม่พีสั้นๆไม่พีสั้นๆสั้นๆ
นะครับ เดี๋ยวพี่พีก็กล่าวสั้นๆเพื่อได้ ให้เกียรติกับทาง
นิดหนึ่ง เอาประกวด
กล่าวแสดงความยินดีกับ
แสดงความยินดีนะ
น้องๆที่ได้รับ
ก็ ในนามของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะในฐานะที่ท่านก็ทำงานในภูมิภาคด้วยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีและก็ภูมิใจนะที่บริษัท คนนี้องนี้นะคะได้ทำเรื่องนี้เกิดขึ้นกับเด็กๆนะคะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะเขาก็ยินดีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผู้การกองประกวดพูดนิดนึงผู้การกองนิดนึงครับ
โอเคได้ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญลูกเชิญ เชิญลูก
ฝากหน่อยแล้วกันนะคะฝากทิ้งท้ายเลย แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับสายสะพายวันนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะคะ ให้กับทูตการท่องเที่ยวและทูตการกีฬาค่ะ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ เรียกว่าใช้ความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็เรียกว่าการนำเสนอตัวตนในรูปแบบใหม่ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ให้กับสมกับความสามารถแล้วก็ความไว้วางใจที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้รับ ให้ความไว้วางใจกับเราตลอดมานะคะ ก็อยากจะฝากถึงทูตการท่องเที่ยวทุกทูตการกีฬาทุกๆท่านด้วยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มความสามารถค่ะ
Audio Jungle.